ลงทะเบียนเรียน Thai MOOC ง่ายๆ แค่ 4 ขั้นตอน ขั้นตอนที่ 1 เข้าไปที่เว็บไซต์ lms.thaimooc.org เลือกเข้าสู่ระบบ กรอกอีเมลหรือชื่อบัญชีผู้ใช้งาน คลิกที่ลงชื่อเข้าใช้ ขั้นตอนที่ 2 เมื่อเข้าสู่หน้านี้ให้คลิกที่ค้นหารายวิชา เลือกรายวิชาที่ต้องการเรียน คลิกที่ไปยังรายวิชา หากต้องการเรียนให้คลิกที่ Enroll เพื่อลงทะเบียนเรียน รายวิชาจะขึ้นที่หน้าหลักสูตร คลิกที่ดูหลักสูตร ขั้นตอนที่ 3 เริ่มเรียนโดยการเลือกหัวข้อหลักสูตรและคลิกที่ Start Course ผู้เรียนควรเรียนให้ครบทุกหัวข้อ และทำกิจกรรมในรายวิชาให้ครบถ้วน ขั้นตอนที่ 4 ผู้เรียนสามารถตรวจสอบผลการเรียนและรับใบประกาศนียบัตรได้ที่ความคืบหน้า คลิกที่แสดงใบรับรอง หรือคลิกที่หน้าหลักสูตร เลือกแสดง Certificate จะได้ใบประกาศนียบัตรขึ้นมา สามารถดาวน์โหลดหรือปริ้นได้เลย เพียงเท่านี้ก็ลงทะเบียนเรียนเรียบร้อยแล้วครับ